อากาศดีวันนี้ มีแดดค่ะไม่มีฝน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มมีฝนอีกรอบ แต่ก็หนาวค่ะ หนาวเดินออกมาถ่ายนี่ก็ยังสั่นเลย เนี่ย ไอ้นี่ ที่บ้านนี้ใช้ เตาผิงอะค่ะดูไอ้นี่เป็นโรงเก็บฟืนนี่ใกล้จะหมดแล้ว ปีหนึ่งปีหนึ่งอะใช้เยอะ นี่ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนนี้แล้วเราสิ้นเดือนนี้ สามีบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไป ซื้อต้นไม้ที่ ที่สวนเขาแล้วค่ะ อืมจองจองไว้แล้วว่าจะไปซื้อ นี่โรงนี้นี่นะคะ หนึ่งปีนะคะ ปีละโรงนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ หมดแล้วยังหนาวยังไม่หายเลย เนี่ย เพราะว่าที่มันหมดเร็วอ่ะเป็นเพราะว่ามันเป็นไม้เนื้ออ่อนอ่ะมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง ถ้าไม้เนื้อแข็งอ่ะ มันจะได้นาน แข็งก็ราคาสูงขึ้นไปอีก แต่ว่า มันก็แล้วแต่ว่าไอ้ที่ ที่สวนเขาจะมี เขาจะมีไม้ชนิดไหนน่ะนะคะ ดูเนี่ยอันนี้ไม้เนื้ออ่อนผ่าง่าย ผ่าง่ายมาก เราไปซื้อที่สวนนี้ซื้อเป็นต้นนะคะ แล้วก็เราก็ตัดเป็นท่อนๆใส่รถลากกลับมาบ้าน เออหลังนั้นเราก็พากันมาผ่ากันเอง แล้วก็มาตัด มาตัดเป็นท่อนท่อนท่อนพอให้มันเป็นให้เราก็มาผ่ากัน ผ่าแล้วก็ต้องมาจัดเรียงอย่างเงี้ยค่ะนี่ จัดเรียงเอาไว้อย่างเงี้ย เอ้ยถ้าเอาจะใช้แต่เครื่องทำความร้อนอย่างเดียวเนี่ย ไม่ไหวค่ะ ปีหนึ่งหลายแสนบาท เติมน้ำมัน ไอ้ทำเครื่องทำความร้อนนี่ ปีละ ปีละสามพันยูโรเลยนะคะ ถ้าให้มันเต็มนะ เพราะว่า ไอ้ถังหนึ่งนี่ มันจะมี สองพันลิตร แล้วก็ มันจะมีสองถังอะ ดังนั้นถ้าเต็มเนี่ย ถ้าเรา มันก็จะต้อง จ่ายเยอะ โอ้ย บ้าน บ้านหลังนี้นะ เราพากันทำกันสองคนผัวเมียนะคะเนี่ย ซื้อบ้านเก่าเข้ามา โอ้ย ตอนซื้อนะคะ บ้าน มันไม่ใช่อย่างนี้นะ ทุกอย่างเป็นต้นไม้ปกคลุมไปหมด มันเหมือนบ้านร้างหลังหนึ่งดีๆนี่เองอะ มองไม่เห็นบ้านอะ เห็นทางเข้าแค่ทางเข้าประตูนี่ ต้องเดินอ้อม แล้วตรงนี้สนามหญ้าเนี่ย ต้นไม้ต้นดอกไม้ชนิดนี้มันลามขึ้นมาแทบจะถึงหน้าประตูบ้านอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็มาทำกัน โอ้ย แล้วก็พากันมารีโนเวทใหม่กันสองคนผัวเมีย ใช้เวลาในการทำบ้านนี้สี่ปีเต็มๆ แล้วก็ทำกันไปก็ทะเลาะกันไปด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นกันทั้งคู่ เราก็พากันดูจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็มาทำกัน ทำแล้วเราก็บอกสามีว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ น่าจะทำอย่างนี้นะ สามีก็กด อ้าว ถ้ารู้ดีก็ทำไปเลย ไม่ต่างจากคนไทยหรอกค่ะ พอ โมโห มันเหนื่อยละ เฮ้ย กว่าบ้านจะเสร็จโน่นแหละ ขึ้นเสียงกันเป็นหลายสิบรอบ โอ้แต่ก็ภูมิใจค่ะ ได้ทำทำกับมือของเราเอง ทำทุกขั้นตอนรื้อถอน แล้วก็ขนไปทิ้ง แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ใหม่มาทำ เออ มันก็เป็นความภาคภูมิใจค่ะ หนาว ขอเข้าบ้านก่อนค่ะหนาว